โอ้โหอุตส่าห์
ฟังเสียงเว้ย
โอ้โหอุตส่าห์อุตส่าห์ที่เฉดอ่ะอันนี้ผีผีกาก
อ่ะ อืม
ผีกากเฉดเฉดอ่ะโอ้สบายเลยเฉดอ่ะ
ผีไม่งกัด
เออเฉดอ่ะ
พี่พี่ combo เหมือนเดิมนะ set combo กูเลยมา
เป็นไรวะ
combo คอมจอยอะ ยู วี กับรอยเลือด set combo
อืม นี่มันมีแต่ขา
อ๋อยังทำไม่เนียน
เออคือกะให้คนขึ้นบันไดมาเดินเห็นไหมที่แบบโดนลากไป
Where you
วิ่งหารอยเลือดแยกเดี๋ยววิ่งหารอยเลือดให้
Where you Are you stay here
อ๋อดู
เฮ้ยตอบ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 
ห้องไหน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 ห้อง
เอ่อ living room ด้านบน
ห้องบนเหรอ ห้องนี้เหรออ๋อนี่ไงนั่งนั่งโง่ๆอยู่นะ
ตอบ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 
ตอบ Spirit Box
ตอบ ตอบตอบตอบใช่
ห้องนี้เหรอ
ใช่ห้องนี้
วางไว้กลางห้องเลยนะ ตอบ Spirit Box
โอ้แล้วห้องนี้ยังใหญ่อยู่หารอยเลือดยังไงวะเนี่ย
Spirit Box โอเค
อะไร
อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่
สามครับ
หารอยเลือดไม่เจอวะ มันใหญ่เกินว่ะห้องอะ
ดันอีกแล้วเหรอสี่วะรอบนี้
ตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
หารอยนิ้วมือเดียว ห้องใหญ่จัดเลยวะมันอยู่ตรงตรงโซนไหนเนี่ย
ให้กูแค่สี่
ไอ้เหี้ยตอบตอบรัวๆเลย เนี่ยกูยังไม่พูดที่เลยเลย
มึงดันรัวๆเลยอ่ะ
มันตอบ มันตอบเป็นสิ่งของมันแทนที่จะคำพูดปะ
ไม่เนี่ยแต่แต่มันพูดอยู่นะ
ใช่เหรอ
อืมเนี่ยมันยังมันยังมันมันยังแบบ I will
เดี๋ยว
เนี่ยมันตอบเนี้ย
อ๋อไปแล้ว
หาของไม่เจอ
มัน พี่เชี่ยพี่เชี่ย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยหัวเราะหัวเราะ
ดีนะกูไม่อยู่แถวนั้นไอ้เหี้ย
ปิด spirit box แป๊บเสียงน้ำกวนว่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงกวนหัวเราะด้วย
ต้องไปฟังใกล้ๆห้อง ต้องลงไปฟังข้างล่างเว้ยว่ามันเสียงของใคร เสียงผู้ชาย
เนี่ยเสียงผู้ชายเออเสียงผู้ชาย
ผู้ชายนะผู้ชายนะ อุ้ยเหี้ย กูก็ด่ามันวันหัวเราะจังไอ้สัตว์
เสียงผู้หญิงเปล่าเสียงใหญ่เมื่อกี้
เสียงผู้หญิงแต่หวานๆหน่อย
<laughs> ไอ้เสียงผู้หญิงมันจะแหลมๆเออผู้ชาย
ผู้ชาย นี่ผู้ชายนี่ผู้ชาย
สอง
ตอนเนี้ยหาของไม่เจอตอนเนี้ย วาดก็ไม่วาดไอ้เหี้ย
พี่ เนี่ยพี่เอาไหมาให้ผมสักอัน
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรก็ได้เอามา
วิ่งเดินหารอยเลือดเต็มหมดเลยไม่เจอสักทีเนี่ยหรือมันอยู่ที่อื่นวะรอยเลือด
เหรอ
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้มันก็มีอยู่นะ
หรือว่าห้องนี้
ตามทางเดินอะไรเงี้ยถ้าห้องมันกว้างขนาดเนี้ย
ห้องนี้ยังไม่เข้าเลย
ต้องไปหาตามทางเดินดู หรือไม่ก็ห้องนี้
ยังแม่งขำรัวๆเลยเหี้ย
ครับ
กูรู้แล้วผู้ชายมันต้องขำไม่สัตว์
เออคืออยากรู้แต่รู้แล้วก็ไม่อยากได้ยินแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะ
เฮ้ยเหี้ย
อะไรฮันต่อ
หัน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 
อยู่หลังซิกเลยอ่ะ
หันบอก หันดิเหี้ย
กด
ฮะมัน
ฮันเหรอเอาฮันวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะ
อุ้ยทำไมไฟกระพริบเร็วจัง ไอ้ไรสัตว์อวสานตู้อีกแล้วกู
อยู่ด้วยกันอีกแล้ว
<laughs> ที่อะไรวะเนี่ย
ตายตลอดเลยอยู่ไม่ล่ะ
ไม่ตาย อันนี้ไม่ตายที่ครั้งนี้เรา
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
pro player เรา pro player เว้ย
โอ้ย
ไปแล้ว
ไปไรยิงกู
มันไปแล้วเนี่ยมาดังปุ๊บแล้วเนี่ยมันไปแล้ว
หัวใจยังเต้นอยู่เลย
หนีไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว มันวาดยังอ่ะ
ขึ้นไปดูแบบ
เดินหารอยเลือดให้เนี่ยไม่มีอ่ะรอยเลือดอ่ะทั่วบ้านแล้วเนี่ย
เอ้า กูทิ้งเหรอกดผิด
ไหนไหนไปตั้งไว้ไหนไม่ยังยังมันยังมันยังไม่วาดเลย
ไม่ว่าดิ
เดินหาให้ทั่วบ้านแล้วเนี่ยไม่มีนะรอยเลือดอ่ะ
ดู fingerprint อยู่
อยู่ข้างบนแล้วเหรอ มันอยู่ที่อยู่ข้างบนแล้ว
อยู่ข้างบน
ให้ปิดไฟไหมโอเค
ได้พี่ได้นะ
ห้องมันใหญ่เกิน เออเออเอออะไร
เฮ้ย ซิกเช็คเลยสวิตช์ไฟเช็คเลย
<laughs>
มันเล่นมันมันมันสวิตช์ไฟเมื่อกี้มันมันมีรอยนิ้วมือปะ
ไม่มี
ประตูอะ
ไม่มี
มันมันเล่นทำเหี้ยอะไรวะสัตว์ กูเล่นเหมือนกันมาดิเล่นเหมือนกันมาดิ
จะพังแล้ว
โอ้
ไอ้
เย่เย่เย่
ซิก
เหี้ย
เย่เย่
ทำไมห้องนั้นมันขยับอ่ะ
โอ้ แล้วกูอยู่แบบในสุดเลยเหี้ยเมื่อกี้
อุ้ย แมนมืดปะ ห้องนั้นจริงเหรอวะกูจะสงสัยละกูไม่น่าใช่แล้ววะ <laughs>
ห้องนั้นเหรอใช่เหรอ
พี่ว่าน่าจะห้องเก็บของมาสิ
หรอ
อืม
ไม่แต่มันตอบ ตอบพี่เอิร์ธไม่ใช่เหรอว่า living room
มันอยู่มัน อยู่มันอยู่ใกล้กันหรือเปล่า
เหรอเดี๋ยวลองเข้าไปดูก็ได้ลอง
เออใกล้กันก็มีสิทธิ์ตอบนะเว้ย
เดี๋ยวลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู
ไปยังอ่ะ
ตอนทำไมสปีดสปีดทุยสปีดบล็อกตอบห้อง ย้ายไหมย้ายไหม
คือตอบว่าตอบว่าอยู่ห้องนั้นเลยเหรอพี่
คือพี่เข้าห้องมาปุ๊บแม่งก็นี่เลย มันก็
ลองไปคุยในห้องเก็บของดู
เฮ้ where are you ไอสัตว์
โอ้ยเชี่ย
กูจะคุย
ทำไมอยู่ด้วยกันแล้วมันหันวะ
เฮ้ยออกมาออกออกมาจากห้องเก็บของพี่
ใช่ใช่ใช่อ๋อโอเคโอเค
เออ
ไม่อยู่ด้วยกันแล้วมันหันวะ
ไปคนเดียวดิอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ก็อยู่ไม่หลับ
เอิร์ธไปอยู่ไหนวะน่ะ
เออเพื่อนแอบไหนอ่ะ
<laughs> ไปยังอ่ะ
อย่างยัง
ถ้ากูรักไก่ขึ้นเครื่องบนแค่นั้น
เออจุกเหรอ
เออจูบเอา เออใจเย็นใจเย็น
ห้องเก็บของใช่ปะ
อะไรครั้งนี้แล้วเหรอ
ห้องเก็บของห้องเก็บของออกมาจากห้องนั้นเลย
โอ้ยเชี่ย
โอเค แตก
แตกเหรอ
แตกแตกแตกเอ้า
เอาสวย ไปยัง
ทำไมเมื่อกี้ผีเดินเดินมาตรงห้องห้องห้องนั่งห้องห้องเล่นอะ
พี่หลาม ผมขอไป ผมขอไปคนเดียวพี่หลาม ขออนุญาตเลยขอไปคนเดียว
ไปคนเดียว ไปเลย
ห้องไหนกันแน่วะ Where are you
อ้าวเธอจะไม่แตกเนี่ย
แตกแล้วแตกแล้ว
ไม่ยังไม่ตายเหรอ
ไม่ crucifix อะไปแล้ว แต่แต่แต่หันหลังกลับไปว่าผีมันมาอยู่ตรงห้องนั่งเล่นอะออกมาจากห้องเล่นอะไม่ได้ออกมาจากห้องนู้น
อ๋อ
Where are you
เอาเฮีย
Are you stay in นะโอ้ยเชี่ย
เนี่ยนั่นน่ะ
ไป
นี่ไงตอบอยู่นี่ไง
เนี่ย ห้องนี้ เอาซิกปิดทำไมน้อง
อย่าเพิ่งมานะพี่อ่ะ
เออ crucifix แตกแล้วอะ
ไม่มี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 รอยเลือด
fingerprint ไม่มีเหมือนกัน
ลองเอามามันวาดชัวร์ตรงเนี้ยวาดแน่ลองมาตั้งดู เดี๋ยวตั้งให้ ว่าห้องนี้
ห้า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 ห้องนี้ไอ้เหี้ย
เอาไอ้สัตว์ กวนตีนไอ้เหี้ย
อี เอ็ม เอฟว่ะ
อ่าย้ายใหม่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 เอามาใหม่เอามาใหม่
อ๋อห้องแล้วห้องไหนห้องไหนห้องนี้เหรอ
มันหน้ามันหน้าทีวีเลยเว้ยขึ้นห้าเนี่ย
หน้าทีวีเหรอ
ห้องทีวีเหรอโอเค
หน้าทีวีเนี่ยตรงนี้
ไป
มา
ขึ้นห้าเลย
ไปไปตั้งนั้นไปตั้งหน้าทีวีเลย
มาคุยกับกูดิมาคุยกับกูดิมา
กูทิ้งแล้วอันนี้หมดประโยชน์ละห้าแล้ว
รอยเลือดไม่มีกูแอบก่อนกูหาแอบก่อน
มีอีกปะ
หลบตู้มันจะเอาหัววะหลบตู้เนี้ย ถ้าจะเอาไปดีกว่า
เย็ดแม่เออ
<laughs> ซิก
กูอยู่ในห้องที่ไรโดนตลอดเลยว่ะ
แต่อย่างน้องตัดตัดใช้กัน
เออลงมา
fingerprint ไม่มี มีสิทธิ์วาด freezing มี อี เอส จี มีรอยเลือดไม่มีโอเคกูหาตั้งนาน ต้องรอมันวาดนะ
อืม
freezing ไม่น่ามีเพราะว่าเข้าไปแล้วไม่มี
มันก็ฟินใช่ไหม
เนี่ยมันหันบ่อยจังอะ แล้วอะไรแดงๆวะ
ฟิน
หันถี่มากบอกเลย
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรไม่มี
เฮ้ย
อะไรแดงๆวะไม่มี
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรเป็นยังไง
เสียงเหมือนบูชายันไหนเฮียเสียงแบบ เหมือนกูตายไปแล้วอ่ะ แต่กูยังไม่ตาย เออเสียงแบบ
หันถี่จังวะเป็นอะไร
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยสัตว์
ไม่ได้หันหรือเปล่าเมื่อกี้หลอกเฉยๆ
ไอ้เหี้ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย
มันมีผีบางตัวที่แบบว่าใช้ Spirit Box บ่อยแล้วมันจะหัน
แต่ว่าตัวตัวผู้ชายเราต้องหาศพผู้ชายอย่างเดียวนะสิเข้าใจปะ
โอเค ได้หาหรือเปล่าก่อนตอนนั้น อีอ่ะ
นี่เหลืออันเดียวเนี่ยรอวันวาดเนี่ย อาจจะเป็นบูกี้ก็ได้นะ
ผีผีผี
หรือว่าเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธจะนั่งอ่านไหมเอิร์ธนั่งอ่านไหม
ผีผีตัวไหนที่มันแบบว่าใช้ Spirit Box แล้วแบบมันจะหันมีปะ
บุกี้บุกี้นี่แหละ
บูกี้ไง
บุกี้ใช่ปะ
ถ้าใช้ในห้องของมันอ่ะอืม
เออ อาบาดอนนะอาบาดอนทำอะไรได้
เฮ้ยเขาบอกว่าไฟที่แบบว่าไฟที่อยู่ใกล้บุกี้จะแตกเว้ยซึ่งตอนที่มันไล่ผมอะไฟแตกตามหลังมาเลย
เออบุกี้เลย
บูกี้เหรอเอาดิเอาปะล่ะบูกี้เดี๋ยวปะล่ะ
บุกี้คือต้องมี อี เอส จี อี เอส จี เรารู้ยังวะยังไม่รู้เลยวะ
บุกี้มีอะไรบ้าง
เออไปไหนไปไหนก็ไม่รู้ไอ้ดีอะ
ตอบตอบปะตอบไปเลย
บุกี้มีมี
ตอบแล้ว
เอาไปเลยบูกี้ไป
Spirit Box นะ
เออตอบเลย
ตอบเลยบูกี้
แล้วไปเปิดห้องด้วยไอ้เหี้ยไปเล่นห้องด้วย
มี
ไปไว้ไปเปิดประตูไว้
มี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 ใครถือนี่ปะ crucifix จากรถปะ
Coffin
ไม่มีเอิร์ธคนเดียว
อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอย่างนึง
Coffin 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 Coffin
เดี๋ยว
ตอบไปแล้ว
Coffin
เปิดดิจิก
Coffin
กันเหนียว
Coffin
เปิดดิเฮ้ยคอฟฟินอ่ะ
Coffin ก็
ครับครับคาฟินคาฟิน
เออ
อ๋อครับเหรอ
ครับแล้วอยู่ไหนอะไอถังน้ำมันอะ
มาละ
นะฮะนี่นี่อยู่
หยิบให้หยิบให้หยิบให้
ยืนนิ่ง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 ใครใคร เออให้สิกให้สิกให้สิกเผา
มาซิก
แมนนะแมน
แมนแมนแมน อันนี้ผู้ชาย
อ่ะ โอเค
ถือถือมา
อันนี้มีรอยในมือ
ไม่มีไม่มีรอยเลือด ตรงนี้มีรอยเลือด
อันนี้มันหญิงชายอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
หญิงหญิงหญิง
หญิง
หญิง
อันนี้หัวเราะคืออะไรอะ
ผู้ชาย
ชายชายอันนี้ชาย
อันนี้มีรอยเลือด
อันนี้มีรอยในมือเอาเลยปะล่ะ
เอาเลยตัวนี้แหละ
ทันแล้ว
เฮ้ย
ชัวร์
อันนี้แล้วทันแล้ว
เฮ้ยเกิน
เออ
ทันแล้วพี่เอาเลย
เอาเลย ไปมาดิสัตว์
ไหนอะ
ชัวร์ตัวเนี้ย
ไหน
รอมันเผาเสร็จเว้ย
ไม่มาว่ะ
เฮ้ยมันเงียบว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเงียบว่ะ
เงียบว่ะ
เฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ย เผาเสร็จแล้วไปไหนเนี่ย
ตัวนี้ก็มีรอย แต่ไม่ไม่แดง
ผู้ชาย เออ
ตัวนี้ก็มีรอย
หรือว่าต้องหาหาให้ครบปะ
แดงด้วย แดงด้วยมีไอ้นี่ปะ
อันนี้ไม่มีรอยเลือด อันนี้ผู้ชายปะ
หญิงหมดเลย
ผู้หญิง หญิงหมดเลยเหรอ
นี่อันนี้ชาย ไม่แดง
ใช่ไม่แดง
อันอันนี้มีรอยเลือด อันนี้มีรอยเลือด
อันนี้ไม่แดง
นี่ไม่แดง
อ้าวก็ตัวนี้ถูกแล้วนี่ เป็นโลงศพมันปะ
อันนี้อันนี้แดงอันนี้แดงอันนี้แดง
ลงศพเหรอลงศพเหรอ
ผู้ชายเหรอ
ใช่
อันนี้แดงแต่ไม่มีรอยเลือดนะ
แล้วมีไหม
มีรอยนิ้วมือโอเคงั้นไปเลย
เฮ้ยมีมีรอยเลือดมีรอยเลือดมีรอยเลือด
อ๋อ
มีเหรอ
เอาไงอะเออ
มีรอยนิ้วมือเหมือนกัน
อันนี้อันนี้อะไร
เอา
เนี่ย
ผู้ชายเหรอ
แดงด้วยเออ
เผาแม่งนี่รอยเหี้ยอะไรแต่เผาไม่ได้แล้วถังน้ำมันมีอีกปะเนี่ย
มันจะมีสองศพเหรอวะ
ใช่เหรอ
ลงศพเหรอ
เอ้ยไม่มีไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีรอยนิ้วมือ ไอ้ข่วยกูเห็นมือที่มันเป็นมือแบบว่าให้เราวางได้
เอา เราต้องไปไหนเนี่ย ว่า
ลงศพเหรอ
ค่าถ้าค่าเสร็จแล้วหรือว่าออกออกได้เลยหรือยังไงไปดู quest รถกันแป๊บนึง
อ้าว
แต่ไม่ผิดตัวแน่ๆถ้าผิดตัวแม่งล่าแล้ว
ไม่ผิด ผิดมันเอาแล้ว
ขอได้ตัวเดียวอ่ะผมก็แหละ
ดู quest ก่อน quest เสร็จแล้วออกดีรออะไร
เสร็จแล้ว อ่าเรียบร้อย
เย
เอ้อ
ผีโง่
ต่อ หิว
เราคืนแล้วไอ้จัดตัวกูจะเอาคืนได้ มึงจะตอบถูกไหมเฮียบูกี้อ่ะ บูกี้ปะ
นี่ไง บุกี้
เย
ฮ่า
เห็นไหม
้
เห็นไหมเห็นไหม
เจ็ดพันสี่เต็มระบบ
โอ้โห
เต็มระบบว่ะเต็มตีนว่ะ
ตึงๆว่ะ
โอเคกูผ่านแล้ววะ
I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall.